ก็ดีครับสวยดีน่าน่ารักดีนะฮะทั้งครบทั้ง
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอ่า
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแต่วันนี้ป่วยคนหนึ่งนะฮะเข้าโรงพยาบาลก็
ค่ะ
ปีนี้ผมว่ามันก็คล้ายๆกับหลายๆ ปีที่ผ่านมา แต่ว่าปีนี้ เอ่อนักร้องจะเยอะนิดนึง แล้วก็เอ่อนางงามที่แบบสวยผสมน่ารักก็จะเยอะ
ค่ะ
นิดนึงนะหน้าใสๆหุ่นพอสมส่วนอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้ตัวสูงมาก
ค่ะ
ก็เป็นที่พออกพอใจผมว่าเขาก็มีแฟนคลับของเขาเยอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะมีกระแสหลายๆคนก็เป็นที่พอใจสำหรับการเริ่มต้นวันนี้อย่างเป็นทางการ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ
ปีนี้พี่ณวัฒน์เน้นหาคนแบบไหน
เออจริงจริงแล้วทุกปีก็เน้นหามาตลอดเจอบ้างไม่เจอบ้างปีที่แล้วก็ยังโชคดีที่เจอกชเบลนะฮะอยากได้ซูเปอร์สตาร์จริงๆเพราะบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทมหาชนเราต้องการซูเปอร์สตาร์มากขึ้นคำว่าซูเปอร์สตาร์คือคนที่สามารถมี value ในวงการบันเทิงและสามารถทำงานได้รอบตัว ready to work มากๆหลายๆคนก็เหมาะกับการทำงานอยู่แล้วแต่เราก็อยากได้คนที่แบบเฮ้ย สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับ การต่อยอดคำว่านางงาม
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่มีเฉพาะคนเดิมๆไม่ใช่มีเฉพาะพี่ฟ้ากชเบลอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้คนแบบนั้นอีกสักคนสองคนครับ
จริงๆพี่ณวัฒน์เน้นยังไงแบบนางงามมากกว่าความเป็นดาราหรือว่าความเป็นยังไงคะหรือห้าสิบห้าสิบ
ตอนนี้นะครับว่าเราก็ต้องพูดตรงๆอ่ะสำหรับ Miss Grand Thailand เราเน้นความเป็นอ่าความเป็นอ่า entertainer ความเป็นนักแสดงนะครับหรือคนที่เล่นโซเชียลมีเดียได้เก่งนะครับแล้วก็อาจจะคำว่าดาราก็พูดได้ฮะแต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้บริบทของคำว่าดารามันก็เปลี่ยนไปมันน่าจะเป็นของแบบคำว่า influ แล้วก็มีความสามารถรอบตัวอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนลักษณะไปเยอะในปัจจุบันครับ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ต้องการแบบนางงามจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องการ
เอา
character อื่น
เอาจริงๆแล้วสำหรับ
ชัด
Miss Grand Thailand เนี่ย เอ่อเรายังอยากได้ character ที่หลากหลายมากกว่า
ค่ะ
เราต้องยอมรับสารภาพตรงๆว่า เราส่งไป Grand International ก็ก็ก็เถอะนะฮะแต่เราก็คิดว่า value ที่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเริ่มต้นจากการเริ่มต้นในประเทศไทยให้สำเร็จก่อนนะครับแล้วก็ในระดับเวทีโลกเนี่ยสำเร็จไม่สำเร็จจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่เนี่ยผมว่าบางทีเราก็คิดเป็นอันดับที่สองค่อยๆคิดไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะตอนนี้เราก็ได้รองอันดับหนึ่งคือสูงที่สุดมาสองคนซึ่งสองคนนี้ ก็ทำงานได้ดีในสังกัดก็ทั้งอิงฟ้าแล้วก็กชเบลแค่นี้เราก็ภูมิใจอาจจะไม่ได้มงทองสักทีก็ไม่เป็นไรครับแต่เราประสบความสำเร็จจากการอ่าเป็นอ่ามืออาชีพในในวงการบันเทิง
ค่ะ
เห็นร่วมมือกับ F Fucking Hero ด้วย
ครับผม
อันนี้คือเอามาทำอะไร
เหมือนเอามาทำยังไง
ก็ก็ก็จะมาร่วมมือกับ เอ็ม จี ไอ อ่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่ามาคุยกันแล้วก็ประชุมกันแล้วนะฮะอาทิตย์หน้าก็ ในโปรเจกต์ที่เราจะทำร่วมกันเนี่ย ก็คืออ่าจะมา cast เองอยากคือคุณก๊อฟแกมีไอเดียซึ่งเราก็มาผสมผสานกันคือแกอยากจะทำเป็น e-pop นะฮะ e-pop นะฮะรู้จักไหมฮะหรือรู้จักเฉพาะ e-pop ฮะ เป็นอีสานป๊อป
เออ
เป็นอีสานป๊อปซึ่งเดือนหน้าก็จะมีเพลงออกมาของของของทางพี่ก๊อฟเนี่ยนะฮะก็เป็นเพลงที่น่าสนใจแล้วก็เขามีไอเดียในความคิดที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างเขาบอกว่าแนวแนวเนี้ยมันยังไม่มีออกสไตล์อีสานแล้วร้องออกมาเป็นป๊อปแล้วก็มีแบบมี hook มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับก็น่าจะมีผลงานแบบเนี้ยออกมากับศิลปินในกลุ่มที่เรากำลัง casting อยู่นะฮะแล้วก็ เราจะมีโครงการช่วยเหลือไอดงไอเดียเกี่ยวกับทางด้านเพลงให้กับคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนซึ่งอิงฟ้านั้นจะมีต้นเดือนมิถุนายนด้วยซึ่งอาจจะมีเพลงใหม่เป็นเพลงไทยของอิงฟ้าด้วยนะครับผ่านผ่านพี่ก๊อฟแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น F Hero เออเขาเรียกก็ลืมก็เรียกก๊อฟ fucking Hero ตลอดนะฮะก็จะมีอะไรหลายอย่างร่วมกันฮะ
ปีนี้ค่ะจะมีอะไรที่ฉีกจากทุกๆปีไหมคะพี่ณวัฒน์สำหรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบหก
เออ ฉีกจากทุกปีแหละครับผมว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้กระแสเกี่ยวกับซีรีส์และละครแนวตั้งรวมถึงการมีตัวตนการเป็นนักร้องในเชิงที่แปลกๆมันมีเยอะมากนะฮะอย่างเช่นอยู่ๆก็ก็แดดมันร้อนอย่างเงี้ยก็ดังเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเออไอ้ไอ้เงี้ยเห็นเด็กๆเขาเริ่มแต่งเพลงล้อสังคมกันอยู่นะฮะผมว่าก็น่าจะได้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 มีการจุดประเด็นทำให้คนรู้สึกว่าเออสนใจเราอาจจะไม่ใช่เนื่องจากความสวยความงามอาจจะไม่ใช่เนื่องจากการประกวดแต่สนใจในผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตผลที่เรานำเสนอใหม่ๆน่าจะมีเพลงเพลงคงมีเพลงใหม่แน่นอนไม่ได้เอาเพลงคนอื่นมาใช้ตลอดเวลาครับ
จะมี mission ให้น้องๆแต่งเพลงก่อนเข้ากองไหมครับ
ก็ตอนนี้น้องหลายคนที่เป็นมืออาชีพเขาก็เริ่มแต่งฮุกซึ่งเราก็พูดในกลุ่มเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในกลุ่มด้วยของน้องทั้งหมดผมก็แบบมีมีเหมือนเป็นพี่เลี้ยงไปด้วยว่าอ่ะช่วงนี้ลองคิดไอ้นี่สิลองคิดไอ้นั่นสิเขาคิดมาแล้วเขาก็มาส่งอันนี้ถือว่าเป็นนอกรอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การมีตัวตนในโซเชียลมันไม่ได้ยากจนเกินไปเพียงแค่ว่าจริตนั้นเนี่ยมันเป็นจริตที่ทุกคนเห็นด้วยสนุกด้วยแค่นี้ก็ผ่านครับ
อย่างวันนี้วันแรกที่เห็นน้องๆโชว์เป็นยังไงบ้างคะกับ
เห็นออร่าเยอะไหมครับ
ก็ ก็หลายคนนะแล้วก็หลายคนก็ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็มาเห็นก็สวยเลยอ่ะอย่างเช่นพูดได้นะหลายหลายคนอ้าวมาจากไหนสวยดีอย่างแม่ฮ่องสอน
อ่า
อย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะสวยดีนะครับอ่ะคนสวยอยู่ก็ยังคงสวยอยู่นะฮะก็เต็งอยู่ก็ยังเต็งไปนะฮะแต่อย่ากลัวความเต็งครับเชื่อผมเพราะว่าพวกนี้มีปาฏิหาริย์แล้วก็คนเต็งเนี่ยจะเสียเปรียบคนไม่เต็งเพราะว่าอึดอัดแล้วก็กดดันเยอะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่มีแฟนคลับคอยอุ้มชูกับฝ่ายที่มองไปแล้วดูเงียบเหงาไม่มีใครมา support ก็สู้ๆทั้งสองฝ่ายครับ
ตอนนี้ตอนนี้มองเห็นตัวเต็งแล้วเหรอคะพี่ณวัฒน์
โอ้โหมันคือผมเองไม่ได้คิดตัดสินว่าจะใครจะได้แต่ด้วยกระแสของมัน
อ่
ด้วยการทำด้อม ด้วยการไลฟ์ขายของนะฮะมันก็บอกได้เป็นในในในว่ามันก็มีคน support อยู่
ค่ะ
นะฮะมันก็เรียกว่าตัวเต็งก็ได้นะครับแต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะได้แต่หมายถึงว่าเบามือเบาไม้ตัวเองหน่อย
ค่ะ
ลุกขึ้นทำอะไรก็มีคนคอยดันนะแต่บางคนเนี่ยต้องดันตัวเองสุดชีวิตยังดูเงียบๆอันนี้ก็อาจจะดูได้เปรียบกับเสียเปรียบอยู่บ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าจะชนะครับ
กระแสนำความสวยไหมคะบอส
กระแสอะไรนะ
นำความสวย
ชอบฮะเพราะว่าแกรนเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะถ้าสวยอย่างเดียวไว้รอ Universe แล้วกันนะฮะเออสวยเลยสูงเลยสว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 ยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเล่นกระแส แล้วเราก็คิดว่าเป็นแบบ speaker คือเป็นคนที่พูดแล้วมีคนฟังนะฮะแล้วก็เป็น entertainer ผมว่ามันเหมาะกับแกรนแล้วก็แกรนเป็นตัวตนที่ชัดเจนใครคิดอะไรใครอะไรพูดมาเลยขายมาเลยทุกอย่างน่าจะดีกว่า
แล้วถ้าเกิดเขาแข็งแรงเรื่องความสวยล่ะคะกระแสเขาอาจจะไม่สู้คนอื่นเงี้ยมันเขามีโอกาสลุ้นไหมคะ
เอาจริงๆนะเอ่อถ้าสวยเลยแต่ทำอะไรไม่ได้เลยกับคนสวยน้อยลงกว่าหน่อยนึงแต่ทำได้หลากหลายผมว่าแบบหลังดีกว่าก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าสังคมเดี๋ยวนี้เขาหล่อหลอมความเข้าใจได้บริบทหลายๆอย่างสมัยก่อนเราดูภาพผู้หญิงก็คือสวยอย่างเดียวสมัยปัจจุบันอินฟูเนี่ยหลายคนที่ดังเปี้ยงๆแล้วคนติดตามเยอะๆแล้วก็มี
ค่ะ
value สูงๆไม่ได้เป็นคนที่สวยที่สุดแต่เป็นคนที่มี taste ในการทำให้คนมาตกหลุมรักผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าติดตัวมากกว่าความสวยครับเพราะความสวยหนึ่งปีพอได้เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นเก่าก็จะติดลบลงไปนิดนึงคนก็เริ่มลืมไปครึ่งหนึ่งแล้วพอสองปีสามปีถ้าไม่มีผลงานไม่มีเสน่ห์ไม่มีจุดแรงดึงดูดทำให้อยู่ได้นานๆเนี่ยในที่สุดคนก็จะลืม
ปีนี้เงินรางวัลสองล้านเหรอคะเพิ่มจากเดิม
เอ่อตอนนี้นะครับยังมีตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเพิ่มเป็นสองล้านตอนนี้ยังเป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาทกับอ่าอ่าบ้านอีกหนึ่งหลังนะฮะมิสแกรนด์จะได้บ้านนะครับแต่ว่ายูนิเวิร์สจะได้เงินสองล้านแต่ไม่มีบ้านณตอนนี้ครับถ้า
บ้านนี่คือ
ก็เป็นเรื่องปกติ
ให้ขาดหรือ
ให้ขาดครับให้ขาดให้ไปเลยโอนเลยครับ
อ่า
ทุกคน ทุกคนของมิสแกรนด์ได้บ้านหมดนะครับนะฮะไม่บ้านก็คอนโดครับแต่หมายถึงว่าให้เลยมอบเลยเอาไปขายกินได้แล้วหลายคนก็ไม่ได้รับบ้านฝากโครงการขายก็ได้เงินกลับมาหลายล้านอยู่หลายคนก็ขายอยู่ที่นี่ไม่เคยให้ประจำตำแหน่งนะฮะถ้าให้ก็ให้เลยครับ